สวัสดีครับ ช่างยิ้วครับ คลิปนี้ก็จะมาดู การซ่อมตู้เชื่อม ตู้นี้เป็นตู้จีน ตู้จีน เป็นภาษาจีนเลยแหละ แซด เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็เครื่อง เปิดติด รุ่นนี้เป็นเครื่องที่น่าใช้มากตู้มันเล็กดี เปิดติดเชื่อมไม่ได้ ก็ ไอ จี บี ที ระเบิด ไปทั้งสองตัว เดี๋ยวจะลงรูปไว้ท้ายคลิป ก็ทำการเปลี่ยน ไอ จี บี ที ไปทั้งสองตัว คร่าวๆก็ด้านในนี้ก็ ไดโอด เอส สิบสี่ เปลี่ยนเป็นไดโอด หนึ่ง เอ็น ห้าแปดหนึ่งเก้า เอ็ม ไอ ซี ซึ่งมันทนกว่า แล้วก็พวก อาร์ ก็เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ซะเลย ใช้ค่าเดิม อาร์ ยี่สิบโอห์ม แล้วก็ อาร์ ห้าจุดหนึ่ง แต่ผมใส่ สี่จุดเจ็ด ไปตัวนี้ ลดค่ามาเล็กน้อย วงจรตู้นี้ก็คร่าวๆก็เหมือนกับตู้จีนทุกตู้ แต่มันทำมา แข็งแรงนิดนึง ดูดี ใช้ ไอ ซี ยู ซี สามห้าสองห้า ก็ ค่า Data Sheet เดียวกันกับ เอส จี สามห้าสองห้า แล้วก็ภาคขยายน่าจะเป็น สี่หกแปดแปด ก็ก่อนที่เราจะต้องเปลี่ยน ไอ จี บี ที ก็ต้องวัด วงจรคร่าวๆ โดยการถอด ไอ จี บี ที เดิมออกก่อน ตัวนี้มันระเบิด ระเบิดเละเลย ของเดิมเป็น สี่สิบ หกสิบ ตัวนี้ ระเบิดทะลุ ก็ต้องวัด เช่นเดียวกับตู้จีนทั่วไปคือวัด output ของ สี่หกแปดแปด ก็คือเบอร์นี้ วัดฝั่ง output ของมันเลย ก็เหมือนกับคลิปก่อนๆที่เคยลงไว้ ฝั่ง output ที่ขาติดกัน วัดเทียบกราวหน้าตู้คือขั้วลบ วัดโวลต์ ดี ซี ต้องมีประมาณ แปด โวลต์ถึงจะปกติ คือไฟเลี้ยงของมันของ เอส จี ของ ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี สี่แปดแปด ตัวนี้ ไฟเลี้ยงมัน สิบหก โวลต์ เมื่อไฟเลี้ยง สิบหก โวลต์ ถ้ามัน ทำงาน ขยาย สัญญาณขึ้นมา มันจะต้องมีโวลต์ลดลงครึ่งหนึ่ง ก็คือต้องเหลือ แปด โวลต์ ก็เป็นไปตามหลัก ของมันทุกๆตู้ตู้จีนก็ประมาณนี้ ตู้นี้ไม่มี ดีเลย์ แต่ทำมา ใช้ได้อยู่ คาปา หลายตัวอยู่ ถึงว่าตัวเล็กๆก็ตาม เดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่อง แล้วก็ วัด โวลต์หน้าตู้หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จ เปิดเครื่องมาก็ติดปกติของเดิมก็ติด เพราะว่า ไอ จี ที มันระเบิดเมื่อมันระเบิดขึ้นมาเครื่องก็จะเปิดติดเพราะมันไม่ช็อต เปิดผ่านหลอดไฟไม่ติดดับก็แสดงว่าปกติไม่มีอะไรช็อต โวลต์หน้าตู้ก็ มันจะออกครึ่งหนึ่งถ้าเราเปิดผ่านหลอดไฟ ออก โวลต์ออกปกติ ประมาณเกือบสี่สิบโวลต์ แต่ถ้าไม่ผ่านหลอดไฟก็จะออกประมาณ ไม่ได้ลองทีน่าจะออกประมาณหกสิบโวลต์ขึ้นแหละ ก็ปกติเครื่องไม่ติดดับ ภาคขยายถ้าจะลองวัดให้ดูก็ ก่อนที่จะเปลี่ยน ไอ จี บี ที ขั้วล็อก วัดที่ สี่แปด โวลต์ประมาณเก้าโวลต์ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ต้องเท่ากัน ถ้าสองตัวนี้เท่ากัน ไอทีตัวนี้ก็ไม่ต้องวัดแล้วแหละ เอช จี สาม ยู ที สาม สอง ห้า เพราะว่า มันก็จะปกติ ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้การซ่อมการทำงานคร่าวๆของมันก็ไฟเริ่มเข้าจาก บิตไดโอด แล้วก็จะ ยิงตรงเข้า ไอ จี บี ที ไว้หนึ่งขา และอีกขาหนึ่งมันก็จะ เปิด กระแสเข้ามาต่อเมื่อมีสัญญาณ พัน ไปขยาย สัญญาณเพื่อเปิดปิด ไอ จี บี ที เพื่อสร้างกระแสวนออกหน้าตู้ ผ่านบิตผ่านไดโอด สองตัวนี้ก็มีแค่สองตัวเดียวหน้าตู้ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้เล่นๆเผื่อ ใครหัดซ่อมอยู่ สวัสดีครับ